ครับช่วงนี้ใครที่สนใจนะครับลงทุนนะครับในสินทรัพย์ดิจิทัลต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับเรียกว่าเป็นสินทรัพย์แห่งอนาคตประเทศไทยตอนนี้กำลังตื่นตัวสุดๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้มากๆเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพูดคุยนะครับกับเจ้าของแพลตฟอร์มเทรดคริปโตหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่มีเหรียญหรือว่าสกุลเงินต่างๆมากที่สุดในประเทศไทยกับทาง Zipmex นั่นเองนะครับวันนี้พูดคุยกันนะครับกับดร.เอกลาภยิ้มวิไลนะครับประธานเจ้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งของ Zipmex Thailand นะครับดร.เอกลาภสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเอาเป็นภาพกว้างก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับเพราะเห็นหลายคนเนี่ยสนใจกันมากๆเลย
ครับ คือตอนนี้ถือว่าตั้งแต่ต้นปีครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็ถือว่าตลาดได้รับความนิยมอย่างสูงมากเลย
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ครับมีคนเปิดบัญชี ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับ1,600,000บัญชีแล้วนะครับ
อันนี้คือทั้งประเทศนะฮะโอ้โห
ทั้งประเทศเลยครับต้นปีเนี่ย300,000บัญชีเองนะครับ ครับคือเติบโตมาเนี่ยครับเยอะมาก5เท่าได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็บัญชีซื้อขายหุ้นเนี่ยครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ4,800,000บัญชีเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับ
อืม
ตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นนะครับกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับได้รับความนิยมและเติบโตอย่างมหาศาลเลยครับ
ครับ เราเห็นว่าอัตราการเติบโตเนี่ยมากกว่าตลาดหุ้นหลายร้อยหลายพันเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มองว่าทำไมคนไทยถึงสนใจการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมากกันขนาดนี้ฮะ
คือเราก็ได้เห็นนะครับว่าหลายคนก็กระโดดข้ามการลงทุนในตลาดหุ้นมาลงทุนในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ อืม ครับ
ครับคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจเรื่องของเทคโนโลยีตรงนี้สองมันเป็นสินทรัพย์ที่คนทั่วโลกเขาซื้อขายสินทรัพย์อันเดียวกัน
ครับ
ครับไม่ใช่หุ้นในบริษัทไทยก็คือซื้อขายในประเทศไทยอย่างเดียว
อ่า ก็แค่จดทะเบียนในประเทศไทยเทรดกันในประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับและอันนี้ก็คือทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ
สามก็คือการเปิดบัญชีซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลครับมันง่าย
อืม ครับ
ครับแค่โทรศัพท์มือถือนะครับก็แค่กรอกข้อมูลส่วนตัวถ่ายรูปนิดหน่อยก็เปิดบัญชีได้แล้ว
อืม
ฝากเงินก็ได้ครับขั้นต่ำก็10 บาท15 บาทก็ลงทุนได้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็คือ อุปสรรคในการลงทุนเนี่ยน้อยลงอย่างมาก
อืม
ในขณะเดียวกัน ผลตอบแทนนะครับ
ครับ
เพราะว่าปีนี้ครับมันเป็นขาขึ้นนะครับของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเราอยากเห็นอย่างที่เราได้เห็นว่า Bitcoin หรือ Ethereum อะไรต่างๆนะครับหรือว่าที่คนไทยนิยม
อืม ครับ
เทรดเหรียญน้องหมา
ครับ
<laughs> Dogecoin ชิบะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นว่าได้มีผลตอบแทนสูงมากคนเขาก็เลยเข้ามาในตลาดนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ
และผมก็คิดว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้คนก็ หันมาหาเงินทางอื่นมาลงทุนตรงนี้มากขึ้นด้วยซ้ำครับ
อืม คือพฤติกรรมของผู้บริโภคเองมันก็เปลี่ยนไปด้วยประกอบกับเรื่องของขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ยุ่งยากนะไม่เหมือนตลาดหุ้นอาจจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าแต่อีกหนึ่งข้อจำกัดหลายคนมันบอกว่าคริปโตหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมันเทรดกันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ตอนเราหลับจะทำยังไงฮะมันจะทำให้ความผันผวนมากขึ้นตามไปด้วยไหมฮะ
ก็เปลี่ยนไป ถูกต้องครับ ใช่ จริงๆแล้วนะครับก็คือว่าคนที่เขาเป็นเทรดหรือคนที่เขาเก็งกำไรนะครับแน่นอนว่า
ครับ อืม
ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมัน 24 ชั่วโมง 7 วันต่ออาทิตย์ไม่มีวันหลับไม่มีวันหยุดนะครับ
ครับ ไม่หยุดเลย <laughs> ครับ
ไม่หยุดเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เข้าใจได้นะครับถ้ามีความกังวลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนนะครับมันก็เลยมีความเสี่ยงมากกว่าสินทรัพย์หรือทรัพย์สินประเภทอื่นเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับเพราะว่าบางเวลาที่เราหลับอยู่
อืม
นะครับเราก็อาจจะไม่สามารถซื้อขายได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะมีวินัยในการลงทุน
อืม
ค่อยๆทยอยลงทุนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนทีเดียว
ครับ อืม
นะครับถ้าตื่นมาแล้วราคามันลดลงคุณก็โอเคนิดนึงก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วอันนี้ถามในมุมของนักลงทุนด้วยแล้วกันนะฮะว่าจริงๆแล้วการลงทุนในพวกสินทรัพย์ดิจิทัลมันเหมาะกับเป็น
ครับ
day trade หรือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวดีฮะ
จริงๆแล้วมันได้ทั้งสองนะครับ
ครับ
พอดีมันเป็นขาขึ้นของปีนี้มัน day trade ก็ day trade ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีแต่ว่าถ้าเรา จะลงทุนจริงๆนะครับ
ครับ
มันก็มี เหรียญหรือสินทรัพย์ดิจิทัลไม่กี่ประเภทที่มีความมั่นคงพออย่างเช่น
อืม
Bitcoin อย่างเช่น
อ่า
Ethereum ที่ถ้าเปรียบเทียบเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา
ครับ
Bitcoin ยังอยู่ที่เหรียญละ1,000 กว่าบาทเองครับ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เหรียญละ2,200,000แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในระยะยาวปีต่อปีเขาเติบโตตลอดนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดมี
อืม ครับ
21 ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเหรียญอย่าง Bitcoin เหมาะกับการลงทุนนะครับเทรดก็เทรดได้แต่ถ้าคุณลงทุนคุณสบายใจ
ครับ อืม
เหมือนกันนะครับ
ครับ ในเรื่องของการให้การยอมรับนะฮะ ประเทศไทยเอง การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลแบบนี้มันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.หรือว่าแบงก์ชาติไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือว่า แพลตฟอร์มหรือศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับต้องได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังก่อน
ครับ อืม
นะครับและสำนักงานกลต.ก็จะกำกับดูแลนะครับซึ่งทาง
ครับ
Zipmex เรามีใบอนุญาต2ใบแล้วนะครับจากกระทรวงการคลังนะครับแล้วเราก็
อ่า ครับ
ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.ครับ
อย่างนี้ผู้บริโภคหรือว่านักลงทุนเนี่ยสบายใจหายห่วงเลยนะครับ ถ้ามาลงทุนกับทาง Zipmex นะฮะ
ครับแน่นอนครับ ครับแน่นอน
จุดเด่นของแพลตฟอร์มของเรา ดร.เล่าให้ฟังหน่อยครับ มีอะไรบ้างฮะ
ก็คือลูกค้าสามารถเปิดบัญชีได้อย่างง่ายดายนะครับฝากเงินได้อย่างง่ายดายนะครับเรามีเหรียญที่เยอะที่สุดนะครับในประเทศไทย
ครับ อืม ตอนนี้กี่เหรียญฮะ
นะครับ ตอนนี้ประมาณ75เหรียญแล้วครับ
75 เหรียญแล้ว
ใช่ครับใช่ครับก็
เยอะที่สุดในทุกแพลตฟอร์มในประเทศไทยเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ดร. บอกว่าเปิดง่ายบัญชีใช้หลักฐานอะไรบ้างฮะ ลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ลงทุน10 บาทก็ลงทุนได้แล้วครับคุณก็โอนเงินเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ใช้แค่บัตรประชาชนก็พอแล้วนะครับ
อ่า อื้อหือ
และในขณะเดียวกันถ้าลูกค้าอยากจะซื้อสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
นะครับและเขาทิ้งไว้กับที่บัญชีของเขา
ครับ
นะครับเหมือนในบัญชีก็เป็นพอร์ตนะครับในสินทรัพย์ดิจิทัลเราเรียกว่า wallet ก็คือกระเป๋าครับ
อืม ครับ
เราก็จะให้โบนัส
กระเป๋าเงินของเขาอะนะฮะ
ใช่ครับเขาก็จะได้โบนัสนะครับสมมุติถ้าซื้อบิตคอยน์
อ่า
นะครับแล้วทิ้งบิตคอยน์ไว้ในกระเป๋า
ถ้าผมไม่เทรดนะ
ก็จะได้โบนัสไม่ต้องเทรดครับเราให้โบนัสนะครับทุกวันเลยครับ
มันเหมือนเป็นการออมไปในตัวไหมครับแบบนี้
มันเป็นการออมถูกต้องครับ
โอ้โห ตอนนี้เทรนด์เรื่องของการออมเรื่องของคริปโตสินทรัพย์ดิจิทัลในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีมากเลยครับเราก็เห็นว่าลูกค้าฝากสินทรัพย์ดิจิทัลไว้กับทาง
ครับ
Zipmex นะครับก็เลยหมื่นล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืม โอ้โ
ก็เห็นว่าแล้วจริงๆมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
เราก็เห็นเทรนด์ว่าในช่วงของ new normal นะครับก็คือช่วงยุคโควิดครับคน
อืม
พยายามหาช่องทางการลงทุนรายได้ใหม่ๆมานะครับและคนที่เขาเชื่อมั่นในสินทรัพย์ดิจิทัลเขาก็ฝากไว้กับเราและเขาก็ทิ้งไว้อย่างน้อยถึงแม้ว่าราคามันหล่นลงมาแต่ว่าเขาก็เหมือนได้โบนัสทุกวัน
ครับ อืม ก็ได้ตรงนี้มาชดเชยไปด้วย
ถูกต้องครับ
ส่วนต่างที่อาจจะหายไปถ้าราคามันปรับตัวลงมานะอันนี้ในกรณีที่ราคามันลดลงนะ
ถูกต้องครับ
แต่ก็จะมีเรื่องของการออมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งโบนัสอย่างที่ดร.บอกไว้นะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อย่างตัว Zipmex ปัจจุบันเองลูกค้าตอนนี้เรามีประมาณกี่บัญชี active ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
คือตอนนี้มีลูกค้านี่เกิน1ล้าน
ครับ
คนแล้วนะครับ Active ก็อยู่ประมาณสัก150,000 200,000 ครับก็บางวันก็มันขึ้นอยู่กับตลาด
อืม ครับ
พอดีตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับมันมีความผันผวนสูงนิดนึง
ครับ
ก็เลยคนเขาเลยค่อนข้าง Active หน่อย
อืม
นะครับเพราะว่า เวลาราคามันขึ้นลงมันก็ขึ้นลงอย่างไวนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้าง Active ครับ
ครับพูดถึงเรื่องของการ active มันก็พอๆกับตลาดหุ้นเหมือนกันนะก็สัดส่วนเองก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
ประมาณนั้นใช่ครับใกล้เคียงกันครับ
volume แต่ละวันเยอะไหมดร.ตอนนี้
volume ของทาง Zipmex ครับตอนนี้ก็เลย 1,000 ล้านบาทต่อวันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็เติบโตเรื่อยๆเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับอยากรู้แล้วดร.ฮะนอกจากการเทรดเรื่องของเหรียญแล้วเรื่องของการออมแล้วในแพลตฟอร์มของ Zipmex เองยังมีบริการอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างฮะตอนนี้
คือเราก็มีเหรียญของ Zipmex ก็คือ Zipmex Token นะครับ
อ๋อมีโทเค็นของเราเองด้วย
ใช่ครับลูกค้าสามารถซื้อได้แล้วก็เขาก็ได้โบนัสเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับยิ่งซื้อเยอะคุณก็จะเป็น VIP นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันคุณสามารถใช้ตัว Zipmex Token เนี่ยเข้าไปในแพลตฟอร์มที่เราชื่อว่า Zip World ได้นะครับ
Zip World
Zip World เอาไปแลกพวก Lifestyle Product ไปที่พักโรงแรมนะครับร้านอาหารอะไรพิเศษต่างๆนานาเพราะเราคิดว่าการเงินการลงทุนเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่สำหรับเอากำไรได้อย่างเดียว
อ๋อ ครับ อืม
ไม่ใช่กำไรในทางการเงินคุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ถือว่าสิทธิพิเศษเนี่ยเยอะเลย
เยอะเลยครับครับ
เฉพาะลูกค้าที่มาเทรดผ่าน Zipmex นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากนี้มีอะไรอีกไหมดร.
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะมีประกาศเยอะแยะเลยครับก็คือว่าจะมีเหรียญใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับ
อ่า
มีการใช้จ่ายโดยการใช้บัตร credit card อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
ครับ อืม
work กันอยู่หลายอย่างนะครับเราก็จะมีการประกาศต่อไปครับ
รอติดตามเลยเดี๋ยวมีอะไรให้ตื่นเต้นกันแน่นอนนะครับต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าพูดถึงเรื่องของการนำเงินคริปโตไปใช้จ่ายจริงในชีวิตประจำวันเองตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะ
รอติดตามได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าดีมากเลยครับจริงๆเราก็เพิ่งได้ partner กับกลุ่ม The One Card นะครับ
โอ้โห
ก็คือว่า ลูกค้าสามารถใช้คะแนนใน The One Card นะครับมาซื้อคริปโตเคอเรนซีได้คือสกุลเงินดิจิทัล ได้
The One Card ของเซ็นทรัล นะ
The One Consensus เลยครับตามที่เห็นในจอเลยครับเนี่ยครับเราก็ได้มีการ
โอ้โห ตามที่ปรากฏเลย
partner ถูกต้องครับก็คือว่าคุณแลกคะแนน
ครับ
ไปเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลได้เลย ครับมันคือเชื่อมโยง2โลกนี้เชื่อมโยงแบบโลกของการช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับมากับโลกของการเงินการลงทุน
อืม
ครับ
เรียกว่ามันขยับเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นมากขึ้นนะมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเลยนะเยอะ
ถูกต้องครับถูกต้อง จริงๆการเงินการลงทุนควรเป็นอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
มันควรเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถใช้จ่ายได้อย่างง่ายดายนะครับและมันก็มีลูกเล่นหลายๆอย่างที่มันก็ทำได้นะครับ
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้ดร.ช่วยฝากอะไรหน่อยครับกับผู้ที่สนใจอยากจะมาเปิดพอร์ตกับเรานะครับหรือว่ามาลงทุนกับทาง
ครับ
Zipmex ฮะ
นะครับก็คือทาง Zipmex นะครับก็เป็น แพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแพลตฟอร์มลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลที่ปลอดภัยนะครับเราได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วนะครับเราประกอบธุรกิจมาปีครึ่งแล้วครับในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้ามาลงทุนในตลาดนี้ครับก็ทาง Zipmex นะครับก็เชื่อถือได้อย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ควรลงทุนไหมควรอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งมีความผันผวนสูงคุณอาจจะเริ่มลงทุนนิดหน่อยก็ได้ค่อยๆลงทุนไปและก็ศึกษามันต่อไปเรื่อยๆถ้ามั่นใจมากขึ้นก็เพิ่มการลงทุนต่อไปได้ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับดร.เอกลาภยิ้มวิไลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งของ Zipmex Thailand นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับเอาละครับก่อนจบรายการนะครับมีอีกหนึ่งงานดีๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับจากบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น